กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกูสู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผยChannel อีกแล้วมื้อนี้พี่น้องกันเด้อเอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านแก้งกระเบาพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ที่เฮือนของแม่น้องเพชรมื้อนี้ก็ถือว่า โอกาสดีโอกาสงามอีกมื้อหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ว่ามาขึ้นเฮือนเพิ่นแล้วก็บ่ได้มาเยี่ยมยามทำไทยเพิ่นก็มื้อนี้ก็สิมาเยี่ยมยามทำไทยเพิ่นกับพร้อมกับ ทาง FC พี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางมาจากต่างประเทศพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เพิ่นว่าโอ้อยากมาเยี่ยมยามทำไทยทั้งแม่น้องน้ำเพชรพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็มาพักอยู่เวียงพุ่นเนาะแต่เพิ่นก็เดินทางมาหาแม่น้องน้ำเพชรพี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้ก็มากับเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็สิถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ไปติดตามมาชมกันเด้อพี่น้องเอ้ยปะไปน้องอ๋อ มาเถอะ เพิ่นก็มาเลยพี่น้องเอ้ย เถอะ บรรยากาศนี่ครับพี่น้องเอ้ย ทางแม่เพิ่นรถเนาะ ทางเพิ่นเนาะ โอ้สบายดีเด้อ โดยสบายดี อ๋อ สบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ โดยสบายดี เพิ่นก็
โดยสบายดีเด้อเนาะ
มีหลังคาแล้ว
ทางแม่เพิ่นพี่น้องเลยมาเยี่ยมยามมื้อนี้แม่ท้องปานกับพ่อสูงเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องน้ำเพชร
ไปเอาเครื่องเขาออกมา ได้อันไปเอาเครื่องอยู่รถ
นะพี่น้องเลยว่าเพิ่นมีข้าวเครื่องเนาะ มาฝากมาตอนหลายได้อ
เอาเลยแม่เอาเลยแม่ขนมนะแก้ไหมลูกแก้ไหมเอาแก้จะเอาสีดีกว่าเอาหนึ่งเลือกเอาหนึ่ง
มักตัวไหน
แกเป็นอยู่บ่เนาะ
เอานมให้เพิ่นแต่บ่จื้อว่านมไม่อย่างเพิ่นกินแล้วก็ซอยแล้วก็บ่
ครับครับครับ
บ่ว่าเสียเพิ่น บ่ทาสีนำบ่นี่
โอ้ยอยู่ตรงนี้ก็ดีแล้วเนาะ มีหาเอาค่อย
งามเนาะ
มาถึงมาอยู่ก้อนน่ะนะ
แต่เฮาเห็นเจ้าเว้าว่าบ่มีหลังคาเพิ่นก็โทรหาเพิ่นโลดว่า บ่มีหลังคาเพิ่นอยากได้หลายเพิ่นใดเพิ่นว่าอยากได้เท่านั้นเท่านี้ก็ให้เพิ่น บ่พอ
แต่ว่ายังห้องน้ำเนาะ
แม่น
ซอยเล็กๆน้อย
ยังห้องน้ำ ห้องน้ำก็ทาสีอันนี้มันต้องเป็นภาคส่วนทาสแลกนี่แมันบ่
ๆอาสเล็ก
แม่นแม่น
แต่ว่าเอาไปบัดนี้เนาะ
แม่น
รู้เลยสำนีน่ะดี
แต่ว่าย้ายมาอยู่นอนแล้วบ่นี่นะ
โดยย้ายมาเมื่อวันเสาร์นะ
โอ้หลังจากมือบุญนั่นนะบ่อยาก
แม่น
ตอนนั้นบุญขึ้นเฮือนใหม่ค่อยกำลังสิขึ้นเงิน
อ๋อ
ທາງແມ່ເພິ່ນກໍມາຮອດອັນນັ້ນຈັກມື້ແລ້ວກໍ
ມາວັນທີ 3 ເດ້
ວັນທີ 3
ທີ 3.
ຄິດປ້າຍແລ້ວບໍ່ນີ້?
ບໍ່ໄປ
ປະມານ 4
ຫ້າ ວັນທີ 8
5 ມື້ນີ້
5 ມື້.
ໂດຍ 5 ມື້ນີ້
3 ແຮມ 2 ຄ່ຳ.
ແຊບບໍ່ນ້ອງຈົກ ສະບາຍດີຢູ່ ນ້ອງເພັດເພິ່ນນະ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນບໍ່ມື້ນີ້?
ມື້ນີ້ເພິ່ນພັກ ເພິ່ນພັກວັນແມ່ຍິງທີ່ບອກມື້ນີ້.
ເອີ ແມ່ນ
ແມ່ນ ເພິ່ນພັກເນາະ.
ແມ່ນ ວັນທີ 3 ອັນນີ້ຂັບລົດກໍບໍ່ເກັ່ງໆ ເພິ່ນນີ້.
ແມ່ນເນາະ.
ໂອ້ ມີຊາເລັງບໍ່?
ໂດຍ ຊາເລັງ.
ຊາເລັງເພິ່ນເກົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ມາກັນສີ່ຄົນຫ້າຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ທາສີເຮືອນແລ້ວກໍສີສະແລັກປະຕູເນາະ.
ແມ່ນ.
ຍັງຕາກະໂລກະເລ່
ຍັງກະໂລ ທາງໃນກໍບໍ່ທັນ ບໍ່ແຊນທາງໃນ.
ໄກ່ກໍຈະເບິ່ງນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ໄກ່ເພິ່ນກໍມາຕ້ອນຮັບຢ່າງດີເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໄປເບິ່ງບໍ່? ໄດ້ເອົາກ້ອນຫີນນີ້ມາກັນໄດ້.
ມັນມີຕູ້ເຢັນມາຕາກກ່ອນ.
ໄດ້ບໍ່? ໂອ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີເຂົ້າ ແລ້ວກໍມີມາມ່າ ປາກະປ໋ອງນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຊີ້ນ.
ຮອດແລ້ວຕິ?
ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວເນາະ.
ອັນຕາກະໂລນີ້ພໍໄດ້ບໍ່?
ຍັງເນາະ.
ເອີ ຊື້ໃສ່ກໍໄດ້ຄືກັນ.
ໄດ້ ໄດ້ ຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້.
ຜ້າຢາງນີ້ກໍງາມຢູ່ເນາະ.
ໃສ່ຜ້າຢາງກໍໄດ້.
ເຫັນຢູ່ ທົດແສງເພິ່ນ
ແມ່ນໆໆ
ລົດກັບຫົວສັກໂຄກ.
ແມ່ນໆ
ແມ່ນ.
ເອີ ມີຖອກມີຫຍັງ ແຫ້ງລະປ້າ ຮຽບຮ້ອຍລະ ມີແຕ່ເຮົາກອງ
ພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງ ໄດ້ຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນເນາະ.
ອໍ ສັກໂຄກເດ້ ຍັງສັກໂຄກເດ້
ສັງກະສີນຳແນ່ເນາະ.
ຍັງເບິດ ຍັງ ເພາະວ່າມັນຈະເອົາແທ່ງລົງຊື່ໆ.
ແມ່ນ.
ແຕກບໍ່ແຊບ.
เฮ็ดห้องน้ำอะไร
ประตูนี่คือแตก
หมดทุกอย่างมันเท่าไหร่ทั้งเบิดทั้งสร้างทั้งเครื่อง
จังไดความหมาย
ค่าสร้างนะเพิ่น 7,000 แต่ว่ายังมาซื้อเองนะ ค่ะ
ค่าสร้างซื่อๆ 7,000
โอ้ของน้ำซื้อคือมาเอาแพงแท้
เอาเพลงเนาะ
แพงแล้วไหวก่อนซื้อ อะไรเป็นแต่มัน
มื้อนั้นเดี๋ยวก็จังได๋ก็มีแต่ว่าเดี๋ยวปรึกษากันอีกเทื่อแนะ
ก็มองพวก
บอกกันเบิดนี่เอา
อันนี้เฮาก็ยังบ่ทันได้เว้ากับช่างหั้นนะ มีแต่ว่าทางใด
เหลือสองศอกเหลือศอก
พี่ตั้งแต่ทางสามเลย โอ้โหเนาะ เป็นเสาเป็นมันเขาซื้อหมด
จังหน่อยมันเก่าไป
จะก่อซื่อ
ไม้บ่ดีเออไม้บ่ดี
โอ้ไม้บ่ดีมันสิแตก
สีแรกเด้
บ่ เขาเจ้าเอาไม้แบบไม้อ่อนนะ บ่แม่นไม้ร่อน มันหาวบัด
ตามงบซะก่อน
ตามงบ
โอ้
บ่ได้อัด ใส่เท่านั้นความหมายว่า มาหน่อยแต่ก็หน่อยเฮ็ดหน่อยไป
เอาพอได้อัดไปซะก่อนพอได้อัดไปซะก่อน
ซำนี้ก็งามแล้วงามแล้ว
งามแล้วเนาะ
มันยังบ่ได้สำคัญปานใดเฮา
แม่น
สำคัญก่อนก็ได้
โดย
ประตูนี่ก็ทำพออยู่พอเช่านี่ก็ไล่ได้เนาะ
นั่นแหละว่า
ห้องน้ำเฮือนครัวนี่ใครก่อนเด้อนึง
ห้องน้ำสำคัญกว่าเฮือนครัวหลาย
แม่น
แม่น
คือมันต้องได้ใช้
ดังได้
ห้องน้ำสำคัญกว่าเฮือนครัวหลาย
เพราะว่าปลูกอันปลูกน้อยดังนะ วันนี้บ่ได้เข้าที่ใช่ไปหาตัดไม้มาปลูกข้างหลัง
โอ้ ค่าเฮ็ดห้องน้ำ
เนี่ยพี่น้องเนาะ พี่น้องเพิ่นยังถ่ายบรรยากาศอยู่เนาะ เนาะ มาแต่โดนนะพี่น้องเอ้ย แต่มื้อขึ้นเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ กะมื้อนี้กะได้มาเยี่ยมยามไถ่เพิ่น พาทาง FC เพิ่นมาเยี่ยมยามถามไถ่พี่น้องเอ้ย หลายหลายท่านเนาะ
มา 2 เดือน
ต้องแม่นเอาอีกสามเสา
และสิกลับเมือนี่มื้อหน้ายัง 2-3 มื้อเฮาก็กลับเมือเนาะ เฮากลับเมือเวียงก่อน แล้วก็ไปเที่ยว เลาะลิ้นเลาะเที่ยวซะก่อนแล้วสิกลับมาใหม่อีก สิกลับลงมาบ้าน มาสวรรค์อีก เพราะว่ามาทุกนี้หั้นแม่นดองหลานสาวเพิ่นมื้ออื่นอีก แล้วดองแล้วก็สิกลับเมือซะก่อน บัดสิกลับเมืออเมริกาอีหลีแล้วจั่งสิกลับมาอีกเทื่อนึง เพราะว่าพี่น้องยังบ่ได้รวมกัน พี่น้องเพิ่นนั่นพาเนี่ยมีแต่มาจัดงานดอง เมื่อวานนี้พากันไปธาตุโพน ວ່າຈັ່ງໃດ ຈະຄິດວ່າຈັ່ງໃດ ຫ້ອງນ້ຳ?
ຫ້ອງນ້ຳກ່ອນ.
ຍັງວ່າກັນ ເມື່ອນີ້ກໍປຶກສາກັນໃໝ່.
ຫ້ອງນ້ຳກ່ອນ ແມ່ຕູ້ລາວໄປຢາກມາຈາກ ບໍ່ວ່າແຕ່ແມ່ຕູ້ແລ້ວເນາະ ຫ້ອງນ້ຳໃຜກໍຕ້ອງການ.
ໃຜ ແມ່ນ
ແມ່ນ.
ເຈົ້າກໍແວ່ມາສອງເທື່ອແລ້ວ ມານີ້ກໍໄດ້ຫ້ອງນ້ຳ ມັນສຳຄັນທີ່ສຸດ.
ຄົນແລກຜູ້ເຮັດຫ້ອງນ້ຳຢູ່ຄາວເນາະ ບໍ່ໄດ້ແກ້ກ່ອນ.
ໂອ້
ບ່ອນອາບ
ບ່ອນອາບນ້ຳ.
ແຕ່ວ່າມັນຍາກຕົງທີ່ວ່າພື້ນທີ່ເຮົາຕອນນີ້ນະ.
ແມ່ນອີ່ຫຍັງແດ່ ເຮົາຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີອັນອຸປະກອນຂອງຫ້ອງນ້ຳ.
ບໍ່ມີຫຍັງແລ້ວ.
ຄ່າຊ່າງຮູ້ແລ້ວ.
ທໍ່ມີແລ້ວ ທໍ່.
ຄ່າຊ່າງນະເພິ່ນວ່າ 7000.
ແຕ່ບັດນີ້ອຸປະກອນເຮົາ
ອຸປະກອນນະ ເຮົາຊື້ມາໃຫ້ເພິ່ນເອງຫັ້ນນະ. ອຸປະກອນນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄລ່ວ່າມັນຊິເບິດເທົ່າໃດນະ.
ມີຕັ້ງແຕ່ໃຫ້ລູກໄລ່ເບິ່ງ ແລ້ວຈັ່ງວ່າກັນ.
ແມ່ນ.
ໄລ່ເບິ່ງ.
ເອີ ບັດນັ້ນ
ເພາະມັນຫຼາຍຢ່າງ
ເດ້. ບລັອກນີ້ແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ບັດນັ້ນໃຫ້ເບົາແສນ
ໄດ້ຢູ່.
ບລັອກນີ້ແລ້ວ.
ຍັງແຕ່ເສົາກັບສັງກະສີຫົວວິດ.
ເສົາ
ສັງກະສີ
ເສົາແລ້ວກະ
ສັງກະສີກໍຈັກແຜ່ນໜຶ່ງ.
ປະມານຫ້າຫົກແຜ່ນນີ້ກໍໄດ້ແລ້ວ.
ທີ່ດິນບລັອກມີແລ້ວ.
ສັງກະສີຫົກແຜ່ນ ເສົາສີ່ຕົ້ນ.
ສອງບອກ ສອງ
ໄມ້ເສັ້ນ ໄມ້ເສັ້ນ ໄມ້ເສັ້ນ.
ໄມ້ສີ່
ບານປະຕູໄດ້ກັບປະຕູຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ເຫຼືອຊ່ວງດຽວກໍປະມານຫ້າໂຕ.
ເອົາຈັ່ງຊີ້ ໃຫ້ບ່າວແສນຄິດໄລ່ແລ້ວຈັ່ງບອກພໍ່.
ແມ່ນໆ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ ໄດ້.
ໂອເຄ.
ດຽວເຮົາຊິຂຽນລາຍການໄວ້ກ່ອນເນາະ ວ່າມີຫຍັງແດ່ນະ ມີ ມັນ ເຮົາຂຽນລາຍການໄວ້ກ່ອນວ່າ
ບອກກ່ອນວັນທີ 10 ເພາະຄ່ອຍກັບບ້ານວັນທີ 10 ເພາະວ່າ ຫຼືວ່າຈະວ່າຈັ່ງໃດ ຖ້າຊິໄປຮອດໄປໂລດກໍຕ້ອງມີຄົນເຂົ້າມາ.
ໄກ່
ໄກ່ເພິ່ນກໍ
ຕ້ອນຮັບໄກ່ກໍໄດ້ ນີ້ເດີ.
ໄລ່ໃຫ້ພໍ່ແລ້ວຈັ່ງບອກ ກ່ອນພໍ່ເມືອ.
ກ່ອນວັນທີ 10 ຄ່ອຍຊິກັບວັນທີ 10.
ຫາກແຕ່ວ່າພໍ່ຍັງຊິລົງມາໃໝ່ຢູ່ ບໍ່ທັນໄດ້ຟ້າວກໍໄດ້.
ໝົດເດືອນໜ້າພຸ້ນໄດ້
ເອີ ພໍ່ມາ 2 ເດືອນນີ້.
ແລ້ວເພິ່ນຊິບໍ່ຕ້ອງການໃຊ້ຕອນນີ້ແລ້ວ ບັດນີ້ຕອນເປັນເດືອນຈັ່ງຊິມາ.
ເຮົາກໍ
ໃຫ້ບ່າວແສນຄິດໄລ່ໂລດຊະກ່ອນ ບໍ່ຕ້ອງເວົ້າຊະເວລານີ້.
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ຖ້າໄລ່ເວລານີ້ມັນຊິຊ້າເວລາພວກເຈົ້າ ຄິດພວກເຈົ້າມັນ
ເພາະວ່າມັນ
ຊິຊ້າເວລາ.
ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງໄດ້ໄປຖາມອີກເນາະ ວ່າມັນ
ເຮົາຕ້ອງໄດ້ໄປ
ລາຄາເທົ່າໃດ.
ຖາມ
ໃຫ້ບ່າວແສນຫາມາແລ້ວຄືຈົບແລ້ວ.
ເຄື່ອງອຸປະກອນແລ້ວກໍຊ່າງອີ່ຫຍັງລວມເບິດແລ້ວຈັ່ງບອກແມ່. ແມ່ຈອງແລ້ວ ເລື່ອງຫ້ອງນ້ຳຈອງແລ້ວ ຮັບໄວ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍຮູ້ວ່າງົບປະມານເທົ່າໃດເທົ່ານັ້ນ.
ເຮົາເອົາໄປດູເທົ່າໃດນະແມ່ເນາະ.
ແຊບບໍ່?
ໃຫ້ແລ້ວຈະແຈ້ງການ ກ່ອນເຮົາຊິລົງໄປວຽງ ເພາະວ່າເຮົາໄປວຽງວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ກັບມາໄດ້ເດືອນໜ້າ ທ້າຍເດືອນໜ້າເຮົາບໍ່ໄດ້ກັບມາ. ຊິລໍຖ້າລົດຄັນນັ້ນໄດ້.
ເອີ ໃຫ້ລູກເພິ່ນໄລ່ໂລດ.
ໄລ່ເປັນເທົ່າໃດແລ້ວກໍໂທຫາແມ່ ແລ້ວເຮົາກໍນັດພົບກັນຢູ່ໃສ ແມ່ເອົາເງິນໃຫ້.
ຄັນບໍ່ຊັ້ນກໍເຊີນເດີ ເຊີນເບິດທຸກຄົນເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມື້ອື່ນດອງ
ຂ້າມບ້ານພວກເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ບ້ານເຮົາຫຍັງ?
ອໍ
ບ້ານນ້ອງມິດເດ້.
ເຖົ້າມິດ ເຖົ້າໝົດ ພວກເຈົ້າເຄີຍໄປກິນຕົ້ມໄຂ່ ເອື້ອຍລາວຂາຍຕົ້ມໄຂ່.
ພວກເພິ່ນບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າ.
ຍັງເພິ່ນ
ຍັງບໍ່ໄດ້ເຊັນ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປບໍ່ ນ້ອງມິດບ້ານໂພນສິມ.
ບ້ານໂພນສິມ ເຄີຍເຂົ້າຢູ່ບ້ານໂພນສິມນະ.
ຄັນລູກບໍ່ຈັກແທ້ລະຖາມຕຽງວ່າທ້າວມິດນັ້ນຢູ່ບ້ານໂພນສິມ.
ບ່ອນເຮືອນດອງ.
ບໍ່ແມ່ນນ້ອງມິດທີ່ວ່າອັນຢູ່ບ້ານນ້ອຍ.
ບໍ່ ບ້ານໂພນສິມນະ ເຄີຍເຂົ້າຢູ່ບ້ານໂພນສິມນະ. ເພາະວ່າເຄີຍຖ່າຍງານຢູ່ບ້ານນັ້ນຢູ່ຫັ້ນນະ.
ເຈົ້າເຂົ້າໄປແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນໆ.
ເຈົ້າໄປຮອດຫັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າຊິລ້ຽວຂວາເຂົ້າໄປ ບໍ່ໄປໂຕ
ຄັນໄປເລີຍມັນຊິແມ່ນວັດ.
ວັດເນາະ.
ເອີ ລ້ຽວຂວາລົງ
ພໍເຮົາໄປແລ້ວມັນມີທາງຂ້າງຂວາແມ່ນບໍ່?
ນັ້ນແຫຼະ ໄປຂວາເລີຍ.
ເຈົ້າເຫັນປະຕູໂຂງເຂົ້າວັດປຶບ ໄປວ່າຊອຍສຸດທ້າຍເລີຍ ເຈົ້າເຂົ້າໄປ
ລ້ຽວຂວາໂລດບາດນີ້.
ເຮືອນນ້ອງມິດ ເຮືອນດອງເພິ່ນຢູ່ຫັ້ນ ເຮືອນນ້ອງຊາຍເພິ່ນກັບເຮືອນນ້ອງມິດຫັ້ນໂຕະຕິດກັນ. ຜູ້ທີ່ວ່າພີ່ນ້ອງເພິ່ນນັ້ນຢູ່ຕ່າງປະເທດ ມາສົ່ງເງິນມາໃຫ້.
ສົ່ງມາເງິນມາໃຫ້ເພິ່ນ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ພວກເຖົ້າຍາວເຖົ້າບຸນໄປກິນຕົ້ມໄຂ່.
ເອີ ໄປກິນຊີ້ນແຫ້ງອັນນີ້ເດ້.
ຊີ້ນແຫ້ງເຂົາເຈົ້າເຮັດຂາຍຢູ່ໃກ້ໆຫັ້ນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ລາວກໍໄປຫາຂ້ອຍມື້ນັ້ນນະ ນ້ອງມິດ ມື້ນັ້ນນະ ມື້ເຮົາມາທີແລກນະ ນ້ອງໄປ ພວກເຈົ້າໄປກໍໄດ້ ມື້ແລງ.
ໂດຍ
ມື້ອື່ນໄປກໍໄດ້.
ມື້ອື່ນມື້ແທ້ບໍ່ ມື້ອື່ນ?
ເອີ
ໂດຍ.
ຕອນເຊົ້າ.
ງານດອງແມ່ນບໍ່?
ງານດອງ.
ງານດອງລູກສາວເດີ ຫຼານສາວ.
ລູກກັນນ້ອງຊາຍເພິ່ນນີ້.
ເອີຍ ມັນຊິຊ້າເວລາຂອງລູກເພິ່ນໄປ
ລູກດອງນ້ອງຊາຍຫຼ້າ.
ໄປ ເພິ່ນມີຫຼາຍທາງໄປ.
ໂອ້ຍ ມື້ນີ້ກໍດີໃຈແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນເນາະ.
ຢູ່ຕັ້ງເກິກຕັ້ງໄກກໍມາຮອດວ່າຊັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ບ້ານນ້ອງສາຍໄໝກາຍມານີ້ແມ່ນບໍ່?
ອັນເຮືອນສີຊົມພູວ່າໄດ້ບໍ່?
ເຮືອນສີຊົມພູ.
ຂ້ອຍແນມເບິ່ງຢູ່
ນັ້ນແຫຼະ
ເຫັນຂ້ອຍຕາແນມເບິ່ງ.
ເຮົາເມືອນີ້ຊິມັນຢູ່ຂ້າງຊ້າຍເດ້ບັດນີ້.
ນັ້ນແຫຼະວ່າຮູ້ຢູ່ວ່າ
ໂອ້
ຂາກັບຢູ່ຊ້າຍ ບ້ານຢູ່ຊ້າຍມື.
ບໍ່ຢາກແວ່ເພິ່ນບໍ່ເຮີ້ຍ? ບໍ່ຢາກແວ່ນ້ອງສາຍໄໝບໍ່? ລູກມີເວລາບໍ່?
ໄດ້ ໄດ້.
ໄດ້ ຍາມລາວທາງເມືອ ເມືອເຮົາກໍຊິໄດ້ເມືອນີ້ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ແວ່ລາວ
ຂາກັບເດ້ເນາະ. ອ່ານ
ບໍ່ຕ້ອງນົບດອກປະຕູ.
ຢູ່ດີມີແຮງຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານຢູ່ບ້ານໃຫ້ເມືອງ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີສຸກ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປເພິ່ນປະທານເຈົ້າ ໃຫ້ເພິ່ນໃຫ້ຄວາມແຮງ ໃຫ້ເພິ່ນລ່ຳເພິ່ນລວຍ ໃຫ້ເພິ່ນເປັນເສດຖີ ມີມັ່ງຮັ່ງມີດີ ໄດ້ນຳກິນນຳທານ ເປັນຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນເປັນເຈົ້າກິນເຈົ້າທານ ເຈົ້າອົງສ້າງບຸນສ້າງທານ ໄດ້ທານ
ໄດ້ມາ
ເພິ່ນເນາະ.
ເນາະ.
ເຈົ້າກໍຄືກັນເດີ.
ບາຍ
ວ່າຊິ
ແລ້ວ
ເພາະວ່າຊິຊື້
ວ່າຊິຊື້ອັນນັ້ນ
ລືມ
ບໍ່ແມ່ນວ່າລືມດອກ
ລືມກໍແມ່ນວ່າຊິ
ກິນຫຍັງນະນ້ອງ
ຄຣີມກັນແດດມາໃຫ້ເຈົ້າ ເຫັນໜ້າເຈົ້າແດງຫຼາຍ.
ກິນຢູ່
ຕາກແດດແລ້ວບໍ່ໄດ້ໃສ່
ອັນແລກຍັງວ່າຊິຊື້ຄຣີມກັນແດດມາໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ ເອົາກັບຕູ້ນີ້.
โอ้ดาวจะนอนก็ได้ใช้ห้องน้ำดอก
โดยเนาะ แม่น
ดุหลายมันหลายก็มันอีต้นแดง
เพิ่นมา
อยู่บ่
สร้างเฮ็ดกันซอยสร้างได้
ซอยสร้าง
เพื่อนจนแล้วเลย
ทุกอย่างเลยซอยสร้าง
ซอยนั่นน่ะเพิ่นเฮ็ดเวียกเพื่อนจนแล้วเลยเนาะ
ได้พักได้คัดชมหรือบ่พัก
พักนะมีแต่เพิ่นมาขอบ่ได้คัดลงนั่นนี่มาก็ขอเด้อโดยโลดบ่ที่ดีดอก
เฮ็ดเวียกความ
แล้วเฮามีเวลาก็ปลูกไม้เนาะ ปลูกไม้ลงไม้บัดนี้นะ
ในสวนก็กำลัง
ปลูกไม้เพิ่มเติมไปอีก
แล้วบ่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำเด้อแม่เทคแค่เองโอเคแม่เกษตรเพิ่นจัดการงบประมาณและสิอันเอาไปเฮ็ดจัดการให้
พอได้ให้แม่และเพิ่นก็
และอีตัวมันเพิ่นนี่แหละบ่มีบ่อนไปยังเสียแนวนึงอยู่นี่บ่ได้ต่อออกอย่างเฮือน เพราะว่าต้องออกไปนอก คันได้ต่อออกจากเฮือนนี่แห่งสิดี
เพิ่นว่า โตแถวเพื่อน
แม่นแม่
เออ
ห้องน้ำ
เจ้าบ่ให้ต่อให้เพิ่นว่าต่อบ่ได้บ่ต่อออก
อ๋อแต่ว่าเขาสิเฮ็ดต่อแบบนี้เลยเขาต้องเฮ็ดเกาะออกก่อนแล้วเขาจะ เฮ็ดห้องน้ำ
ก็ของขั้วไป
แม่นแม่น
ก็ของขั้วไป
ก็เสียเนาะ
มันจะเชื่อมกันเด้แต่เขาจะไปห้องน้ำก่อนบ่ได้เพราะว่า
มันต้องไปทำการคุณเจ้าทงมาเองเงินเจ้าทงงานโอเค
แม่นแม่นไปคือน้องทงอะไร
น้องทงน้องล่าอย่างเจ้า
แต่ว่านี่ก็เลยว่าคุยกับชายคนอาจสิ เฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดเอาท่อ
ยาและยางไปก็ได้อยู่ดอก
แม่นเนาะ
ยางไปก็ได้อยู่
ไปก็ได้ก็ต่อ
คือเรื่องแบบว่า FC มันคอมเมนต์มาว่า มันก็แนะนำว่าอยากให้ติดกันนะแต่ว่า เขาเฮ็ดบ่ได้เนาะเขาก็ต้องเฮ็ดไป
มันต้องใช้งบหลายเนาะ
พี่น้องเลยเนาะ น้องเป็ดนี่นะกินนมบ่สบายดี โอ้บ่ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ไม่ได้ไปเมื่ออื่นจะไป
อ๋อเพิ่นพักบ่มื้อนี้ อ๋อเป็นวันแม่ยิงเนาะ
วัน
อ๋อเป็น อ๋อเป็นวัดบ่มื้อนี้ เป็นจังไดนอนเฮือนใหม่น่ะ
ไม่ได้ไป
ฮะ
เป็นวัด
บ่ได้ฝันบ่ อ๋อกินข้าวหยังเนาะมื้อนี้
กินข้าว
คือน้องสายใหม่ทวงมื้อนั่นน่ะแหละไม่ยังเงินเจ้าคือ
กับปลากระป๋อง
ปลากระป๋องว่าเตียงบ่ อ๋อดีแล้วดีแล้วเนาะ อ๋อเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยน้องเผาเนาะน้องเพชร เด้อ บ่ได้ถามไทยเพิ่นแต่หึงนะพี่น้องเอ้ย
มาเทื่อนึงมาได้กันนั่งกันนี่เด้
เดี๋ยวพี่น้องเนาะบอลอาบ <coughs> น้ำเพิ่นเนาะโอ้เพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องเอ้ย บ่อนอาบน้ำ พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเองขังสิเนาะ บรรยากาศก็คือ มามันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าได้ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันแล้วเนาะ ถึงว่าทาง FC หรือว่าทางผู้ใหญ่ใจดี ทางแม่ทองบาน พ่อสูงเนาะ เพิ่นก็ได้มาเยี่ยมยามถามไถ่ด้วยตนเองพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ถือว่า โอ้ ปลาบปลื้มน้ำใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ต่างประเทศก็มาฮอดจอดถึงพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบอกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผย เป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมา ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะ ที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไป ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน จงมีสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮง คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะ โรคภัยไข้เจ็บอย่าสู่มีมาใกล้พี่น้องเอ้ย สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮง เอา บ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนแล้วพี่น้องเนาะ <coughs> โอ้ย บ่าวบุญเผยก็เป็นไอพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าหรือว่าคลิปต่อไปไปติดตามกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีเด้อ สบายดี บ๊ายบาย